มาแล้วครับ มาแล้วครับ ราชา ไม่ได้ดูเรื่องนี้ด้วย เหมือนแบบจะหาดูยากครับ มันอยู่ในบางพื้นที่เท่านั้น บางช่องทางเท่านั้น Netflix ตั้งแต่ไม่มีหารก็ไม่ได้ยุ่งเลย โอเคครับ เปิดเข้ามาเป็นราชาครับ เปิดจนกว่าจะได้ตัวคู่เทพสักตัวครับนะ มันต้องเปิดแล้วครับ ตัวตัวเต็มทำอะไรไม่ได้เลย ตัวเต็มแบบโหดร้ายมาก ทีแรกก็จะเก็บไว้นั่นแหละ เดือนหน้ามีตัวโหดไง ใช่ใช่ไหม ตัวฉลองอะไรสิบสองปีนะเอ้ย อ่านแล้วมันมีมีเลนนะ อ่า เรียบร้อยครับ อ่ะ แถม <laughs> จบแล้วครับ ขอบคุณครับ เออ จะได้เก็บตัวไว้ เดือนหน้าพอดีพัน พันหนึ่งพอดี ก็ บวกเลยแล้วกัน ทำไมต้องรีบเปิดครับ ดูเลน Ranger สิครับ เจ็ดสองแปดครับ งวดนี้ <laughs> มันเต็มจนล้นเลยครับ เอามาเปิดพรสวรรค์ไหม ก็ควรเปิดนะ ถ้า ถ้าชอบ ควรเปิด แต่ถ้าเฉยๆ ผมเฉยๆกับมันไหมนะ เอ่อ มีบาเรียก็โอเคครับ ใช้ได้ skill แม่น ทะลุอมตะลดต้านก็เอามา raid บอสได้ด้วยครับ คุ้มครับ คุ้ม knockback ในหลายๆด่านได้อีก แต่ปัญหาก็คือระระระยะยืนครับ มันใกล้ไป ก็ประมาณนี้ บวกไปแล้ว ไม่เก็บไว้แล้ว Ranger มาล้นจริงๆครับ ก็น่าจะเพิ่มให้หน่อยเพราะเหนื่อยมากอะ่ะ มันค่อนข้างเครียด ใช้คำว่าเครียดเลย <laughs> มันเล่นไม่ได้เลยครับ ทำอะไรนิดหน่อยก็นั่นแหละ คือถ้าผู้เล่นเก่าเขาน่าจะจัดการกับ Ranger ตัวเก่าๆได้เรียบร้อยแล้ว แบบรู้แล้วไงว่า เออ อันนี้ใช้งานนะ อันนี้ไม่ ไม่อาจ อาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะ อะไรเขาก็ลบทิ้ง ตอนเรามาใหม่ๆแล้วก็ดองทุกตัวครับ เพิ่งมาเคลียร์ แต่เราเคลียร์แล้วก็ต้องทำไอ้แต้มไอ้นั่นด้วย ศักยภาพใช่ปะขยายอะต้องทำเปิดหาตัวเล็กๆ ทำให้ master แล้วค่อยย่อยทิ้งหรือ อีโว ไปบวกตัวอื่นต่ออะไรเงี้ย ดูนะครับ ก่อนเข้าเกมครับ เปิดให้มันชัดๆครับ ที่จริงถ้ามันพอสได้ก็จะถอยไปเปิดให้ดูอยู่อีกหลายๆ ไอ ดี นะ เพราะน่าจะเปิดทุก ไอ ดี เลยเลยครับ เท่าไหร่สิบห้าแล้วเก็บบวกยี่สิบ ทีแรกก็จะเก็บไปทำ พี ร้อยนี่แหละ เพราะกบก็ไม่ต้องอวดหรอกมั้ง เพราะอย่างเยอะเลยล่ะ กบไม่ต้องอวดหรอก อย่างเยอะ อ่ะ บวกกบเขียวกันก่อนสิ ถือว่ามันดูครับ เอาเลิกเอาชัย ตัวสุดท้ายยอมเสียไหม แม่มันต้องก้ำกึ่งด้วยวะ <laughs> ย่อยเลยดีวะ นี่มันต้องมาก้ำกึ่งด้วยวะ เออ เออ เท่านี้ก่อนนะ คนมันงกกันนะเนี่ย แก้ไม่หายจริงครับ ห้าบาทสิบบาทก็ไม่ยอม <laughs> ไปฟาเปล่า ฟาไม่ได้โดยจบแล้ว น่าสงสารเหลือเกิน โอ้โห ขาดหนึ่งตัว ตาย ตาย นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางไปแล้วแล้วกัน ที่เปิดก็เท่าที่เห็นครับ เวลาโหลดเข้าเกมพยายาม อยากได้ตัวไหน เล็งให้เวลาโหลดเข้าเกมเป็นตัวนั้น นะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นความเชื่อ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเชื่ออย่างนี้ แล้วเวลาเปิดก็เลือกเอาจุดไหนจุดไหน แต่แนะนำไม่ก็รีบเปิดนั่นแหละ โอเคครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย แถมแถม เออ อาจจะทำคลิปที่มันเกี่ยวกับเกมอื่น หรือบ่นเรื่องนอกเรื่องอะไรอะ ก็จะมาขึ้นให้เห็นอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ เอาไปเก็บใน playlist แต่ถ้าเป็นแบบเกี่ยวกับเกม LINE Rangers ตรงๆ ไม่มีบ่นอะไรนอกเรื่องก็ได้ดูเป็นปกติ ไม่ได้เอาไปใส่ที่ไหน นะ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นเกมอื่น หรือบ่นเรื่องนอกเรื่องเนี่ยจะไปเก็บใน playlist ก็ว่างๆก็ไปค้นคุยดูแล้วกัน โอเคครับ สวัสดี แถมอีกนิด ขยายช่องให้ได้ก็ดีนะครับ <laughs> ล้นแล้วล้นอีก